สวัสดีครับ วันนี้นะครับมี ข่าวมาฝากนะฮะก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับ คนที่กำลังต้องการเงินกู้นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าร้อนเงินนะฮะก็เป็นข่าวดีจากธนาคารออมสินนะครับ คือธนาคารออมสินเนี่ยเขา จะเริ่มปล่อยกู้นะฮะสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะฮะ จะเริ่มนะฮะวันที่1เมษายนนี้นะครับ ในชื่อที่เรียกว่าเงินทันใจนะฮะชื่อบริษัทใหม่เขานะครับเงินสดทันใจนะบริษัทเงินสดทันใจ นะครับก็ธนาคารออมสินไป เปิดบริษัทนี้ร่วมกับศรีสวัสดิ์นะฮะซึ่งเป็น บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะฮะก็คือเป็นบริษัทแม่ของบริษัทเงินสดทันใจซึ่งมีธนาคารออมสินร่วมกันกับศรีสวัสดิ์นะครับถือหุ้นกันประมาณคนละครึ่ง นะประมาณคนละครึ่งนะก็ ออมสินเองเนี่ยเขาเคยประกาศมาแล้วว่า ไอ้บริษัทที่ปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนี่ยนะฮะเอาเปรียบลูกค้านะฮะหรือลูกหนี้ด้วยการที่แบบว่าดอกเบี้ยแพงนะ 28% หรือ 24% 25% อะไรประมาณเนี้ยนะเขาบอกว่าเขาจะต้องมีดอกเบี้ยที่ถูกกว่านะอาจจะต้องดอกเบี้ยที่ถูกกว่าประมาณ 10% นะดอกเบี้ยที่ถูกกว่าประมาณ 10% แต่พอวันนี้ไปไปมาๆเนี่ยปรากฏว่าดอกเบี้ยที่ธนาคารออมสินบริษัทเงินสดทันใจเนี่ยจะปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนี่ยนะฮะ ดอกเบี้ยที่ออกมาคือพูดง่ายๆคือตัวเองบอกว่าของเก่าแพง ของใหม่ ออมสินจะปล่อยให้นะครับ ฟังดีๆนะดอกเบี้ยที่เท่าไหร่ 18% มันก็ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยใช้สินเชื่อประเภทนี้นะเลยไม่แน่ใจว่าดอกเบี้ยเขาคิดกันเท่าไหร่นะแต่ว่าคนใช้สินเชื่อประเภทนี้ส่วนใหญ่ เรียนตรงๆคือไม่ค่อยสนใจดอกเบี้ยหรอก อะไรกู้ผ่านกู้ง่ายกู้ก่อนกู้ได้เร็วกว่าเอาตัวนั้นแหละ เพราะว่ามันอย่างบริษัทชื่อของออมสินที่กับศรีสวัสดิ์เขาร่วมกันคือบริษัทเงินสดทันใจ คืออะไรก็ได้ที่แม่งทันใจอ่ะรีบเอามาก่อนดอกเบี้ยเท่าไหร่ช่างแม่งเถอะ <laughs> คือสมมติเอามา100,000ดอกเบี้ยต่างกันแค่เดือนละ700แต่ว่าไอ้นี่มันอนุมัติแน่ๆอนุมัติชัวร์ๆเอาก่อนเพราะถ้ารออีกบริษัทนึงไม่แน่ใจ นะได้มาก่อนมันต้องรีบใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าดอกเบี้ยมันไม่ใช่สำคัญเท่าความเร็วในการอนุมัตินะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับก็ เดี๋ยวลองไปดูเนื้อหาสาระของข่าวนี้กันดีกว่านะครับผมเอาข่าวนี้มาจากนะครับหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะ อ่ะไปเริ่มดูเนื้อหาสาระกันดีกว่านะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าออมสินดีเดย์ปล่อยกู้จำนำทะเบียนรถนะฮะ1 เมษายนนี้นะครับเริ่มแล้วนะ เขามีเป้าสินเชื่อของเขานะครับ1ล้านรายนะฮะมูลค่า 20,000 ล้านในปีแรกเนี่ยออมสินจะปล่อย1ล้านรายนะฮะ นะเยอะมากเลยนะครับ นะเอาดูรายละเอียดข่าวกันดีกว่านะธนาคารออมสินเผยว่า1 เมษายนเนี่ย จะเริ่มดำเนินธุรกิจจำนำทะเบียนรถนะฮะขณะที่อยู่ระหว่างการเตรียมกระบวนการนะฮะศรีสวัสดิ์เตรียมประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติการร่วมทุนกลางเดือนนี้ คงเป้าปล่อยสินเชื่อปีแรก1ล้านรายมูลค่า 20,000 ล้านบาทนะครับ คุณวิไทยนะฮะผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่าการดำเนินธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนี่ยร่วมกับบริษัท เงินสดทันใจเนี่ย นะฮะว่าภายหลังการลงนามร่วมทุนดังกล่าวเมื่อกลางเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารและบริษัทเงินสดทันใจได้ร่วมวางโครงสร้างของธุรกิจ รวมถึงรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อเช่นการวางระบบ IT อันนี้ผมไม่อ่านแล้วกันนะ ก็คือบอกว่าบริษัทศรีสวัสดิ์นะฮะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทเงินสดทันใจเนี่ย จะจัดให้มีการประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติการร่วมลงทุนดังกล่าวอีกครั้งนะครับขณะนี้การเตรียมการดำเนินธุรกิจยังอยู่ในเป้าหมายทั้งหมดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในวันที่1เมษายนนี้ เราจะเปิดตัวการทำธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของธนาคารนะที่ต้องการช่วยลดอัตราดอกเบี้ยนะเงินกู้จำนำทะเบียนรถลงนะครับให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้นคือไม่เป็นภาระกับประชาชนมากนัก นะครับ ก็เขาบอกว่าจะดอกเบี้ยไม่เกินเขาใช้คำว่าไม่เกิน 18% นะ ขณะที่อัตราดอกเบี้ยในระบบปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 24% วันนั้นที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยออมสินบอกว่าจะให้ถูกกว่าอัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยประมาณ 10% นะ ถ้า 10% มันต้อง 14% เนี่ยอันนี้เท่ากับ 18 เขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 24% นะตอนเนี้ย เขาจะคิด 18% เพราะนั้นเนี่ยมันก็ถูกกว่าระบบแค่ 6% เองนะ ถ้าเป็นไปตามที่เคยประกาศมันก็ควรจะต้องดอกเบี้ยไม่เกิน 14% ช่างมันไม่เป็นไรเอาเป็นว่าดอกเบี้ยเขาถูกอะเงินสดทันใจนะครับบริษัทเงินสดทันใจดอกเบี้ยถูกนะระหว่างศรีสวัสดิ์กับออมสิน ร่วมกันนะครับ ก็ผู้บริหารคือคุณวิทัยเนี่ยบอกว่า สำหรับเป้าหมายการปล่อยสินเชื่อนั้นยังอยู่ในเป้าหมายเดิม โดยสถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนี้จะยิ่งส่งผลให้ธุรกิจดำเนินไปได้ไม่ดี นะคือธุรกิจมันไม่ดีนะครับแต่ธุรกิจเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่ธุรกิจที่เปิดใหม่น่าจะดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนและก็หันมาพึ่งพาธุรกิจนี้เพื่อให้มีเงินสดนะฮะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซึ่งธนาคารและบริษัทเงินสดทันใจก็พร้อมที่จะให้บริการ ถือเป็นทางเลือกทางการเงินในภาวะที่ได้รับความเดือดร้อนนะจากภาวะเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งนะครับเพราะเราจะคิดอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าในระบบ ขณะเดียวกันการขอสินเชื่อก็ไม่ต้องมีการตรวจสอบเครดิตบูโรเฮ้ยสำคัญมากเลยนะ ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรนะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตะลึงเลยตะลึงไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรครั้งนี้สนุกสนาน แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาคือหนึ่งนะอันดับแรกก่อนเลยนะ1อัตราดอกเบี้ย 18% ไม่เกินนี้2ไม่เช็คเครดิตบูโร นะ แต่3คือ จะให้วงเงินเท่าไหร่ของราคารถอันนี้ไม่รู้นะ เช่น รถรุ่นนี้เต็นท์รับซื้อไม่ใช่เต็นท์รับซื้อเต็นท์ขายกันประมาณ 300,000 นะแต่ถ้าเกิดเต็นท์รับซื้อก็อาจจะ discount ไปสัก7หรือ 30% ก็ ราคาเต็นท์รับ ราคาขายเต็นท์เนี่ย 300,000 แต่ราคาเต็นท์รับซื้อแค่ 200,000 นะอันนี้อาจจะให้ 70% ของราคาเต็นท์รับซื้อหรือเปล่า ก็เท่ากับ 140,000 เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ารถที่ขายกันราคาตลาด 300,000 จะปล่อย 140,000 อันนี้ยังไม่รู้ว่าสัดส่วนการปล่อยสินเชื่อเขาจะให้สัดส่วนที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าคือแบบ เจ๋งเลยฮะตรงที่ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรนี่แหละอันนี้ดีมากนะครับหลายคนบอกสบายละ <laughs> งานนี้นะลองดูแล้วกัน นะสุดท้ายก็บอกว่า คุณวิทัยก็บอกว่าปัจจุบันลูกค้าในตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมีอยู่3ล้านราย แล้วก็ยังมีอีกกว่า3ล้านรายที่ยังไม่สามารถเข้าระบบได้ดังนั้นธนาคารจึงต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มนี้ให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ นะโดยธนาคารมีสาขาที่จะให้บริการจำนวน 1,000 สาขาบวกกับศรีสวัสดิ์อีกประมาณ 5,000 สาขาศรีสวัสดิ์มีมากกว่าออมสินนะเชื่อว่าจะรองรับการให้บริการสินเชื่อดังกล่าวได้ ทั้งนี้นะฮะเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจในปีแรกคือจะต้องปล่อยสินเชื่อให้ประชาชนได้1ล้านรายยอดสินเชื่อราว 20,000 ล้านบาทและจะมีผลตอบแทนที่ดีในระยะเวลาสั้นจากนั้นคาดว่าภายใน3ปีจะนำธุรกิจที่ร่วมทุนดังกล่าวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เราเชื่อว่าธุรกิจนี้จะทำรายได้ให้กับธนาคารอย่างไรก็ตามนะฮะ หากไม่เป็นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เราสามารถขายหุ้นคืนให้กับบริษัทเงินสดทันใจได้ทันที ในราคาทุน นะเป็นเงื่อนไขอยู่ในสัญญาอยู่แล้ว ขณะที่บริษัท ศรีสวัสดิ์หรือเงินสดทันใจเนี่ยไม่สามารถขอซื้อหุ้นจากธนาคารได้ นะครับการร่วมลงทุนครั้งนี้ธนาคารได้เข้าลงทุนในหุ้นสามัญของบริษัทเงินสดทันใจ ในสัดส่วนไม่เกิน 49% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดในจำนวนเงินไม่เกิน 1.5 พันล้านบาท คือออมสินน่ะจะขายหุ้นคืนให้ไอ้นี่เมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> แต่อันนี้ไม่มีสิทธิ์มาซื้อหุ้นคือออมสินสามารถถอนตัวได้ตลอดเวลาเลยนะโหเป็นดีลที่ดีมากนะครับก็เอาสรุปไว้แล้วกันนะใครที่เดือดร้อนเงินตอนนี้นะครับ ก็สินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะฮะของบริษัทเงินสดทันใจนะฮะร่วมมือกันระหว่างธนาคารออมสินกับบริษัทศรีสวัสดิ์นะครับก็คือเงินติดล้อใช่ไหมศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ นะครับนะก็ชื่อบริษัทเงินสดทันใจนะไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับอัตราดอกเบี้ย 18% นะครับลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะใครกำลังจะยื่นกู้ตอนนี้นะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเปิดตัวเนี่ย1 เมษายนบางคนไม่ทันแล้วนะคือรอไม่ได้นะมีกุมภามีนาเมษายนตั้งเดือนกว่าไม่ไหวตายก่อนนะก็ไปยืมเงินกู้ที่อื่นก่อนนะก็ไปบริษัทอะไรสักเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอ่ะผมก็เอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครไปเดือดร้อนช่วงนั้นพอดีก็รอออมสินแล้วกันเพราะดอกเบี้ยมันถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะเขาบอกว่าถูกกว่านะคือ 18% ไม่แน่ใจนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันที่อื่นเขาอาจจะลดมาแข่งกันก็ได้นะเขาอาจจะลดราคาลดดอกเบี้ยลงมาแข่งก็ได้ ก็ลองดูแล้วกันสำคัญที่สุดคือความเร็วนะครับ นะก็เอาใจช่วยออมสินนะที่จะลงมาเล่นตลาดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ ก่อนจบนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ